นะครับเช้าวัน อาทิตย์ที่สิบ นะที่ลาดยาว บ้านของ คุณพ่อคุณแม่ของออสนะ ทีแรกก็ว่าจะไปสักหกโมง
เม็ด
คุณแม่ก็ตื่นมาทำอาหารเช้าให้รับประทานนะฮะ เริ่มจากกาแฟนะเตรียมกาแฟไว้ให้นะ เหมือนกับ เป็นรีสอร์ทเลยนะเหมือนโรงแรมอาหารเช้าพร้อมอาหารเช้าที่พัก
เม็ดเดียว
แล้วก็มีข้าวต้มนะข้าวต้มหมูนะตื่นขึ้นมา แต่ก็มีช่วงที่ตื่นเต้นนะฮะ
ให้นอนน้ำลายยืดไปเลย
คือก่อนที่คุณแม่จะ
ไม่ข้ามเลย
นอนตอนสักสี่ห้าทุ่มห้าทุ่มเที่ยงคืนนี่ก็มีปรากฏเหตุการณ์นะฮะ
เป็นยาอะไร
ออดหายตัวไปนะ คุณแม่ก็ใจสั่นเลยนะน้ำตาลขึ้นนะ ผมบอกว่าเฮ้ยไม่ต้องตกใจครับเข้านอนเข้าเลยแต่คุณพ่อนี่ก็ตามลูกชายเลยก็เป็นห่วงคุณพ่อด้วยนะครับ แต่พอเช้าก็โอ้ออดก็โผล่มานะตอนตีสี่ นะครับ ก็ไปนอนอยู่ตรงบ้าน บ้านหลังของออสเนี่ยนะฮะเหมาะมากเลยนะไปดูสถานที่นะโอโถง นะครับ เย็นสบายดีนะมีธรรมชาติที่สวยงาม แต่แต่ทุกเสี้ยวนาทีก็ตื่นเต้นในทุกขณะเลยนะฮะเพราะว่า หลังตู้มั่งหลบเหลี่ยมนะเหลี่ยมนี่แบบนะ คล้ายๆเหมือนการวางสนุกเนี่ยมีเหลี่ยมต่างๆนะ นี่ก็คือว่าถ้าเราสามารถเอาความเก่งนะ ความสุดยอดมาใช้ในทางที่ดีที่ถูกเนี่ยมันจะ ช่วยสังคมได้เยอะเลยนะแต่ถ้าเอาทาง ที่เก่งเนี่ยเอามาคิดสั้นๆเนี่ยนะมันก็ชีวิตก็ผิดพลาดโอกาสก็ไม่ได้มีได้บ่อยนะ วัดกลับไปคราวนี้ก็ต้องไปเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยนะฮะ ตั้งเป้าไว้เลยต้องต้องเริ่มเริ่มลงทะเบียนเรียนเลยนะสี่ปีนะปริญญาตรีบัณฑิตออสแน่นอนนะครับพร้อมกับ เป็นวิทยากรเป็นอาจารย์บรรยายตามที่ต่างๆนำประสบการณ์ของตัวเอง นะ ชั่วเจ็ดทีดีเจ็ดหนนะครับ นี่บันทึกเอาไว้เวลาประมาณสักเจ็ดโมงกว่าของวันที่ ยี่สิบกรกฎาคมสองห้าห้าเจ็ด ที่บ้านคุณพ่อคุณแม่ออสอานนท์นะฮะลาดยาวครับ ส่วนที่